ชื่นชอบหาซุปตาจอมบูครับรถถังจิตเมืองนนท์หกสิบ
วันนี้เนี่ยโคจรมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งครับกับการชิงแชมป์เป็นฝ่ายชนะครับ ฟอร์มของทั้งคู่นี่ก็ถือว่าในรอบชิงชนะเลิศ
โอ้โหปืนใหญ่ขยับลากซ้ายเดินเข้าหาครับโอ้โหแต่ว่าดูนะครับแหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้านี่ครับ
นะครับยังคง สูสีครับแค่
ทางเวที โอ้โห ล้านสุดยิ่งใหญ่มวยรอบห้าดาวเงินล้านครับขอบคุณทาง ซี ที ครับเจริญผลิตภัณฑ์ ซี ที ทู ห้าจี ญาติอันดับหนึ่งเพื่อชาทูและดีครับศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
กันต่อในยกที่สองนะครับโอ้เริ่มจะเข้มข้นขึ้นตามลำดับเลยนะครับโต้คืนเป็นระยะระยะเหมือนกันเอาละครับชิงกันออกเลยนะครับซ้ายกับขวามาแล้วครับ
คาดการณ์จากการออกอาวุธของทั้งคู่นี่ครบยกนี่มีสูงเลยครับ เน้นทุกดอกจริงๆครับ นี่ครับแข้งขวามาซ้ายได้หนึ่งเนี่ยพยายามจะวนออกครับโดนแข้งซ้าย
น้ำเงินปัตตานีครับ
ค่อยๆขยับเข้าไปมีแข้งขาโอ้เริ่มจะออกได้หนักๆแรงๆโอ้ปืนมั่นอกมั่น
มือตกกาดหล่นกันไม่ได้เลยนะครับถือว่าหวดได้จัดเลยนะครับ ซ้ายหัวปลายยกจะจะมีอะไรหรือเปล่า
เคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อนะครับยกนี้เริ่มจะมีหมัดออกมาใช้เยอะมากขึ้นด้วยนะครับหนึ่งออกหนักๆแรงๆปืนใหญ่ก็พยายาม
ดูแข้งขวานี่แหละครับเริ่มจะสร้างความเตะมาก็จับเลยซ้ายไปก่อนดูก็เริ่มจะมีความมั่นใจขึ้นเรื่อยๆแล้วแม่แต่ว่าโดนหมัด โอ้โหยังยังต้องลุ้นกันอยู่ครับมีหมัดเหมือนกัน เดินเข้ามา ปืนใหญ่รับเยอะไม่ดีนะครับ
ออกอาวุธกันไม่ได้โอ้ยเอ้ามามันโอ้โหมันตื่นเต้นปืนใหญ่เดินเข้าไปหนึ่งโอ้ย
เดินขยับเข้าไปเรื่อยนะครับ ปืนใหญ่ดูว่าอาวุธนี่ซ้ายหมัดซ้าย หนึ่งเองก็พยายามจะชิง
ครับมีซ้ายคืน ขยับเดินต่อครับขวานี่ครับ เตะได้นะครับ เห็นจังหวะโล่งๆนี่เอาเลยโอ้ยมีหมัดดูหนึ่งนี่จะมีความมั่นใจครับแล้วก็ซ้ายนี่บล็อกได้
เออนี่ครับว่ามันโหย ปืนใหญ่หนึ่งหลุดโดน
เอาละครับนี่แหละครับพัก
สองศูนย์หนึ่งหกศูนย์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 ว่าที่ไลน์อาทีวีเก้าเก้าเก้าขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อนะครับยกที่สี่นะครับในช่วงพักยกนี้โอ้ทางบังเลียลานะครับเข้า
นี้ ต้องพยายามที่จะนี่ครับโต้หนักๆไปเหมือนกันครับเพราะว่า ยกที่สามนี่แข้งขวาดีครับแต่ว่าจังหวะที่ปืนใหญ่เอาคืนนี่ก็เล่นงานได้ยอดเยี่ยมปืนใหญ่ได้ขนาดไหนครับแม่เอาครับซ้ายเข้าไป
จบยกที่สี่นะครับแต่ว่าเราสามารถชมต่อเนื่องนะครับได้ทางแอปพลิเคชัน Prime ที วี นะครับ ดูฟอร์ยูช่อง ยี่สิบสี่ ครับมาถ่ายทอดสดจน
นี่ครับซ้ายอีกแล้ว ถือว่าเป็นงานหนักของหนึ่งนะครับเนี่ยแข้งซ้าย
นี้เปลี่ยนเสิร์ฟบ้าง ศูนย์ ศูนย์ บริษัท ซี พี เมจิจำกัดโตโยต้าจำกัดบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ศูนย์ สอง หก หก สองครับ
มาตามกันต่อนะครับสามนาทีสุดท้ายของยกสุดท้าย
แล้วนะครับ อยู่ที่ตอนครับจังหวะต่อยหมัดฟันศอกนี่ ต้องมาครับแม่แข้งขวา จังหวะเตะ ตอนนี้นี่ก็บล็อกไว้แล้วนะครับ
บุญครับส่วนน้ำเงินหนึ่งเอราวัณ ต่อไปนี้เป็นคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับ กรรมการท่านแรกครับกรรมการกฤษณัทบุญญาติให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ด กรรมการท่านที่สองครับกรรมการชนินเทพสุพรรณให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ด และท่านสุดท้ายครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ดแชมเปี้ยนมวยรอบห้าดาวเงินล้าน ปืนใหญ่พอหลักบุญ
The News He is the champion ปืนใหญ่โพ ลักบุญ
ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญคุณสุนทรจาสุกันนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี พี เอฟ เลตเตอร์ลองแอนด์ฟุตเชธุรกิจห้าดาวและก็คุณสุภเลิกหอมสุวรรณครับผู้อำนวยการบริษัท ซี พี เอฟ เลตเตอร์ลองแอนด์ฟุตเชธุรกิจห้าดาวส่วนกลางนะครับ มอบเข็มขัดแชมเปี้ยนมวยรอบห้าดาวเงินล้าน ขอเสียงปรบมือให้กับปืนใหญ่พอหลักบุญ
Ladies and gentlemen, let's turn it up for the champ!